สวัสดียามเช้าครับ มายามคายครับผม ดักข่ายไว้มือว่านนี่ สองตอนครับผมสองตอน มี อันนี้หกเส้นครับผม หกเส้น อันพูนสิบเส้นครับผม เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับว่าสิหมานหรือบ่หมานบ่ เฮ้ย อิหยังวะ อุ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว หุ่นหุ่นหุ่น สิบเส้นของเฮาครับผม สิบเส้นปลาติดแล้วพุ่นน่ะดิ้นอยู่พุ่น พุ่น ไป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 ลุ้นกันครับไปลุ้นกัน โอ้อันนี้หกเส้นหกเส้นกับติดครับแม่นเห็นบ่ หกเส้นอันพุ่นสิบเส้นครับผมไปไปไป แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับผม ปลาตะเพียนใหญ่สามตัว สุดยอดสุดยอด ไม่ไหลไม่ไหล สุดยอดสุดยอด ตะเพียนใหญ่สามตัวปลาตองตัวหนึ่ง โอ้ยหมานหมานครับหมานหมาน อุ้ยคุณนะ ปลาตอง ปลาตองปลาตะเพียนไงนั่น อู้บักไงเลยตัวนี้ปลาตะเพียนโอ้ยวันเป็นโลละ สามตัวครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปรุ่นหกเส้นของเฮาครับผมรุ่นหกเส้น หมานหมานหมานครับผม สุดยอดเลยสุดยอดเลย ปลาตะเพียนงามๆเลยครับผม มาชมผลงานของเราครับผม โอ้ยสุดยอดสุดยอดไม้นี่ สิบเส้นครับผม อันนี้สิบเซนอันนี้หกเซนโอ้ย ของมักผมเลยปลาตะเพียนของมักผมเลยปุ่นอ่ะ เออสองตัวบักใหญ่ครับผม ว่ามันโตเป็นละโลพอแล้วปุ่นอ่ะ สองตัวบักใหญ่เลย ได้ปลาตองมาอีกปลาตองใส่งามๆครับผมโอ้ยลาบแซ่บๆนะ โอ้ สุดยอดสุดยอดของมักของมักปลาตะเพียนของมักอันนี้หกเซนครับผมปลาตะเพียนหนึ่ง สองสามสี่สี่โตครับผม สุดยอดสุดยอด นี่มันนี่ ไปปลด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  โอเคครับผมปลดปลาเรียบร้อยแล้วโอ้ย ปลาตะเพียนไซส์งามๆเลยครับผม ปลาตองตัวหนึ่ง โอ้ยใส่ลาบ ตะเพียนใหญ่ๆครับผมพูนะ โอ้ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากนะครับผมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผม แล้วคลิปหน้าผมสิไปหาหยัง รอชมครับผมหมานหมานจวดจวด โอ้ ปลาตะเพียนมันหล่อไอ้คายเฮามึงพันเสียเบิดเลย ตายตายตาย <laughs>